ตอนที่57งานพบปะ 2 ก็ดี เฟิงหรูชิงพยักหน้าทั้งรอยยิ้ม ถ้าคราวหน้าเขามาอีกห้ามเขาเข้ามาในจวนแม้เพียงก้าวเดียว แต่ไรมานางเป็นคนเกลียดชังการพรากคนรักออกจากกัน ดังนั้น นางไม่มีทางกลายเป็นคนแบบนั้นหลิวอี้เฉินชอบฐานซวงซวงไม่ใช่หรือ อย่างนั้นนางจะให้พวกเขาได้สมปรารถนา ริมแม่น้ำฉินหวยหอแห่งแรกสมดั่งชื่อคือโรงเตี้ยมแห่งแรกของเมืองหลวงทุกเดือน พวกลูกชายลูกสาวของพี่น้องขุนนางในเมืองหลวงต่างมาจัดงานพบปะที่นี่ ดังนั้นหอแห่งแรกในวันนี้จึงคึกคักเป็นพิเศษ ทำไมวันนี้องค์หญิงหรูซวงถึงไม่มา คนที่ถามคำถามนี้คือหลินเย่อิงลูกสาวเจ้ากรมอาญาหลิน เห็นได้ชัดว่านางยังไม่รู้เรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองหลวง ดังนั้นน้ำเสียงของนางจึงมีความสงสัย อย่าถามเลยช่วงก่อนหน้านี้องค์หญิงหรูซวงไม่รู้ไปมีเรื่องอะไรกับองค์หญิงหรูชิง แน่นอนว่าฝ่าบาทต้องเข้าข้างองค์หญิงหรูชิง เลยให้องค์หญิงรูสวงไปกักตัวสำนึกผิดอยู่ที่เขตเขาต้องห้าม แม้แต่คนของสกุลหลิวก็เข้าไปเยี่ยมไม่ได้ เสียงฮือแกมหมั่นไส้ดังออกมา แววตาของคนหนุ่มสาวที่พูดเจอด้วยท่าทีดูถูกกับองค์หญิงหรูชิงนั่นเขาไม่เคยรู้สึกชอบเลยสักนิดอาจเรียกได้ว่ารังเกียจด้วยซ้ำ เจ้าอย่างเจ้าไม่ต้องพูดแล้วเจ้าลืมไปแล้วหรือก่อนหน้านี้ไม่นาน เจ้ากำลังพูดนินทาลับหลังองค์หญิงหรูชิง จังหวะนางโผล่มาได้ยินเข้าพอดี นางเกือบให้คนมาจับตัวเจ้าไปแล้ว ตอนหลังองค์หญิงรุสวงไปช่วยพูดให้เจ้า นางถึงยอมปล่อยเจ้าไป ถูกต้อง ยังมีคราวนั้นพ่อข้าพูดในท้องพระโรงขอให้ฝ่าบาทอบรมองค์หญิงหรูชิงให้ดี สุดท้ายองค์หญิงหรูชิงรู้เข้าเลยจะขอให้ฝ่าบาทถอดตำแหน่งพ่อข้า เพราะได้องค์หญิงหรูซวงช่วยพูดให้เหมือนกัน นางถึงยอมปล่อยพ่อข้าไป องค์หญิงหรูซวงเป็นคนดีเหลือเกิน เดิมทีนางกับองค์หญิงหรูชิงรักใคร่กันดี แต่คงเป็นเพราะช่วยเหลือพวกเราบ่อยๆเลยทำให้องค์หญิงหรูชิงไม่พอใจ ถูกกักตัวที่เขตเขาต้องห้าม จะว่าไปเป็นพวกเราที่สร้างความเดือดร้อนให้นาง คนที่เก่งๆอย่างหน้าหลานฮองเฮาทำไมถึงมีลูกอย่างองค์หญิงหรูชิง บุญก็ไม่สู้บูก็ไม่ได้เรื่อง แถมยัง หญิงสาวคนนี้ยังไม่ทันพูดจบประโยค คนที่อยู่ข้างๆก็รีบเอามือมาปิดปากนางไว้ทำให้นางต้องกลืนคำพูดที่กำลังจะพูดออกมาลงคอไป สายตาของทุกคนหันออกไปมองด้านนอกประตู ทันใดนั้นภาพคนคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูท่ามกลางแสงแดดก็ปรากฏขึ้น ดูราวกับเป็นฝันร้าย สายตาที่มาพร้อมรอยยิ้มจ้องมองมาที่พวกเขาหญิงสาวเสียวสารหลังวาบในตาเต็มไปด้วยความตกใจกลัวนางกำมือแน่นตัวสั่นสะท้านหยุดไม่อยู่องค์หญิงหรูชิงนาโผล่มาตั้งแต่เมื่อไร ไม่รู้ว่าคำพูดของพวกเขาเมื่อสักครู่นางได้ยินไปมากน้อยแค่ไหนถ้าหากหญิงสาวไม่กล้าคิดถึงจุดจบจากการที่เฟิงหรูชิงได้ยินคำพูดเหล่านั้นเฟิงหรูชิงคลายมือที่กอดอกออกเดินไปหาหญิงสาวช้าๆ สีหน้าของนางเจอด้วยรอยยิ้มถ้าข้าจำไม่ผิดเจ้าคือมู่ชิงเอ๋อลูกสาวของผู้ตรวจราชการฝ่ามือของมู่ชิงเอ๋อชุ่มไปด้วยเหงื่อเมื่อเห็นสายตาที่มาพร้อมรอยยิ้มของเฟิงหรูชิงแบบนั้น นางก็รีบคุกเข่าลงกับพื้นพูดด้วยเสียงสั่นเครือเหมือนกับจะร้องไห้องค์หญิงเพคะหม่อมฉันผิดไปแล้วขอองค์หญิงอย่าเอาความสกุลมู่เลยเพคะบิดาของหม่อมฉันจงรักภักดีต่อแคว้นหลิวอวินมาตลอด คำพูดเมื่อครู่หม่อมฉันพูดเองคนเดียวไม่เกี่ยวกับสกุลมู่เพคะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับองค์หญิงอันธพาลอันดับหนึ่งของแคว้นหลิวอวินมู่ชิงเอ๋อรนจนไม่เป็นตัวของตัวเองนางกลัวว่าเมื่อเฟิงหรูชิงโมโห คนสกุลมู่ทั้งตระกูลจะพลอยเดือดร้อนไปด้วยเจ้าทำอะไรของเจ้าเฟิงหรูชิงหยุดยิ้มนางประคองมู่ชิงเอ๋อขึ้นมาพูดด้วยสีหน้าจริงจังเมื่อครู่ข้าแค่คิดว่าเจ้าด่าได้ดีข้าในสมัยก่อนไม่เอาไหนเลย พวกเจ้าไม่ได้พูดผิดอะไรตอนที่58งานพบปะ3มู่ชิงเอ๋อยิ่งรู้สึกกลัวนางกระวนกระวายใจจนแทบอยากร้องไห้ออกมาถ้าเฟิงหรูชิงตบตีนางเสียนางคงรู้สึกสบายใจกว่านี้แต่เฟิงหรูชิงกลับพูดจาแบบนี้ออกมา จะไม่ทำให้รู้สึกกลัวได้อย่างไร คนอื่นๆต่างก็ตกใจจนคุกเข่าลงกับพื้นแววตาเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย กลัวว่าถ้าองค์หญิงอันธพาลคนนี้โมโหขึ้นมา พวกเขาจะไม่มีโอกาสออกจากหอแห่งแรกอีกเลย เฟิงหรูชิงขมวดคิ้วแรงขึ้น พวกเจ้าลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครกล้าขยับเฟิงหรูชิงหงุดหงิด ถ้าพวกเจ้ายังไม่ลุกขึ้นข้าจะสั่งให้คนจัดการพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ กลุ่มคนหนุ่มคนสาวเห็นเฟิงหรูชิงกำลังจะโมโห จึงตกใจรีบลุกขึ้นยืนทันใดนั้นเฟิงหรูชิงก็ยิ้มพอใจ ต้องขู่ให้พวกเจ้ากลัวพวกเจ้าถึงจะยอมทำตามที่ข้ามาวันนี้ก็เพราะสนใจงานพบปะของพวกเจ้าเท่านั้น พวกเจ้าไม่ต้องกังวลข้าไม่ใช้ปีศาจกินคน เจ้าไม่ใช่ปีศาจกินคนแต่เจ้าน่ากลัวกว่าปีศาจเสียอีกอ้อจริงสิเฟิงหรูชิงเอียงหน้ามองดูกลุ่มคนที่อยู่ตรงหน้าด้วยรอยยิ้มงานพบปะของพวกเจ้าปกติพูดคุยเรื่องอะไรกันเจ้าหยางตั้งสติได้เป็นคนแรก เขาหน้าซีดแสดงให้เห็นถึงความหวาดกลัวที่เขาเคยมีต่อเฟิงหรูชิงวันนี้พวกเราพูดคุยกันเรื่องการแพทย์พะยะค่ะการแพทย์ เฟิงหรูชิงเอามือลูบคางเรื่องนี้นางรู้สึกสนใจอันที่จริงยาวิเศษก็เป็นการแพทย์แขนงหนึ่งยาวิเศษช่วยคนในการฝึกตบะและช่วยในการรักษาโรคแต่น่าเสียดายถ้าเป็นยาวิเศษตั้งแต่ระดับ2ราคาจะสูงเสียดฟ้า คนธรรมดาไม่มีทางได้พบเห็นคนธรรมดาทั่วไปอย่างมากก็ได้ใช้แค่ยาธรรมดาสามัญพวกเจ้ากำลังคุยหัวข้ออะไรอยู่พูดให้ข้าฟังหน่อยสิเฟิงหรูชิงนั่งลงถามอย่างสนอกสนใจคนที่อยู่ตรงนั้นมองหน้ากันไปมองหน้ากันมา พวกเขาต่างคิดไม่ถึงว่าเฟิงหรูชิงจะอยู่เพื่อฟังพวกเขาพูดคุยกันต่อที่สำคัญกว่านั้นคือที่พวกเขาวิพากษ์วิจารณ์นางเมื่อสักครู่นางกลับไม่โกรธเลยสักนิด เรื่องราวแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนพวกเขาคงโดนอัดแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้กระทั่งคนในตระกูลก็อาจเดือดร้อนไปด้วยพวกเรากำลังพูดคุยกันว่ามีวิธีอะไรหรือไม่ที่ช่วยลบรอยแผลเป็นพยาค่ะในทวีปนี้ การต่อสู้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่พ้นแน่นอนว่าต้องฝากรอยแผลเป็นไว้แต่จวบจนบัดนี้ยังไม่มีวิธีใดที่ทำให้รอยผลเป็นหายไปไม่เหลือร่องรอยได้ผลเป็นในตาของเฟิงหรูชิงมีประกาย นางจำได้ว่าในตำราอาหารบำรุงสุขภาพวิเศษมีสูตรอาหารบำรุงสุขภาพวิเศษที่ช่วยกำจัดรอยผลเป็นและตุ่มบวมแดงได้แต่ถึงอย่างไรมันก็เป็นอาหารบำรุงสุขภาพที่ทำมาจากยาวิเศษยาธรรมดาสามัญจะมีสรรพคุณ แบบนั้นหรือไม่ก็ไม่รู้ พวกเราเคยลองใช้บ๊วยดำผงไข่มุกโสมขมมะกอกซานชี แล้วก็สมุนไพรตัวอื่นๆผสมกันเป็นยาทาแต่ก็ไม่ได้ผลไม่ได้ช่วยให้แผลเป็นจางลงแม้แต่น้อยพะยะค่ะ เจ้าหยางไม่คิดว่าเฟิงหรูชิงจะช่วยอะไรพวกเขาได้ และไม่ได้อยากจะพูดคุยอะไรกับนางด้วยซ้ำ แต่ในเมื่อเฟิงหรูชิงถามเขาก็ไม่กล้าปฏิเสธด้วยเหตุนี้จึงนำสิ่งที่พวกเขาพูดคุยกันเล่าให้เฟิงหรูชิงฟังทั้งหมด เฟิงหรูชิงงงเขามองดูเจ้าหยางแบบเหม่อเหม่ออย่าพวกนี้มันเยอะแยะอะไรขนาดนั้นอีกอย่างนางก็คิดไม่ถึงว่าพวกลูกหลานขุนนางจะสนใจเรื่องการแพทย์ขนาดนี้ทำไมพวกเจ้าต้องทำยาทาลบรอยแผลเป็นด้วยละเจ้าหยางอึ้ง ไม่พูดอะไรคนอื่นๆต่างมองเฟิงหรูชิงด้วยความกลัวไม่มีใครกล้าเปิดปากพูดสักคน ตอนที่59งานพบปะ4เพราะหน้าหลานใต้เอ๋อพยาค่ะสุดท้ายเจ้าหยางก็เปิดปากพูดกว่าจะพูดประโยคนี้ออกมาได้เขาต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมด ผู้คนต่างรู้ดีว่าที่หน้าหลานใต้เอ๋อมีสภาพแบบนั้นก็เพราะเฟิงหรูชิงเป็นต้นเหตุแต่พวกเขากลับช่วยคนที่เฟิงหรูชิงเคยทำร้ายนี่เท่ากับเป็นการตบหน้าเฟิงหรูชิงทุกคนต่างกลัวมองหน้าเจ้าหยางด้วยความเป็นห่วง แม่ทัพเท่ากรำศึกเพื่อแคว้นหลิวอวินมานานหลายปีแม้อายุมากแล้วก็ยังไม่ยอมวางมือหน้าหลานฮองเฮาเคยสาบานไว้ว่าจะปกป้องบ้านเมืองด้วยชีวิตแคว้นหลิวอวินเราอยู่อย่างสงบสุขได้ก็เพราะพวกเขา พวกเราจะปล่อยให้ใบหน้าใต้เอ๋อเป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ได้พะยะค่ะถึงแม้เฟิงเทียนอี้จะให้หมอหลวงตรวจดูอาการให้หน้าหลานใต้เอ๋อแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่มีหนทางรักษาใบหน้าของนางให้กลับมาเป็นเช่นเดิม ไต้เอ๋อสติปัญญาไม่สมบูรณ์อยู่แล้วจะปล่อยให้นางมีใบหน้าแบบนี้ไปตลอดชีวิตอีกไม่ได้เฟิงหรูชิงรู้สึกประหลาดใจนางรู้สึกถึงความอบอุ่นและคิดไม่ถึงว่าที่คนพวกนี้วิจารณ์วิจัยเรื่องการแพทย์ ก็เพื่อหน้าหลานใต้เอ๋อแล้วอย่าพวกนี้พวกเจ้าผสมอย่างไรละเจ้าหยางมองเฟิงหรูชิงองค์หญิงหรูซวงช่วยพวกเราผสมยาที่ใส่ลงไปทั้งหมดก็มาจากคำแนะนำของนางถ้าไม่ใช่นางที่ริเริ่มงานพบปะ พวกเราคงคิดไม่ถึงว่าจะใช้วิธีแบบนี้ช่วยไต้เอ๋อองค์หญิงหรูซวงเป็นคนดีขอองค์หญิงปล่อยนางไปด้วยเถิดพะยะค่ะยาพวกนี้องค์หญิงหรูซวงถามมาจากหมอหลวงแล้วนำมาบอกพวกเขาไม่อย่างนั้น พวกเขาก็ไม่กล้าทำแบบนี้เพียงแต่พวกเขาอยากให้สกุลหน้าหลานรู้สึกประหลาดใจจึงไม่ได้ให้หมอหลวงเข้ามาร่วมด้วยทุกขั้นตอนพวกเขาสื่อสารกับองค์หญิงหรูซวงเท่านั้นแต่ในตำรับยานี้เหมือนขาดอะไรไป จึงทำให้ไม่เห็นผลแถมยังทำให้เกิดอาการแพ้ขึ้นหลายครั้งเฟิงรูซวงเฟิงหรูชิงหยีตาตอนนั้นที่ไต้เอ๋อถูกลวกอย่างสาหัสเฟิงหรูซวงก็มีส่วนร่วมด้วย ถึงแม้องค์หญิงคนเดิมจะแบกรับความผิดทั้งหมดไว้เองแบบโง่โง่แต่คนของจวนแม่ทัพก็รู้ว่าเฟิงหรูซวงมีส่วนกับเรื่องที่เกิดขึ้นมีเพียงคนอื่นที่ไม่รู้การที่องค์หญิงแบกรับความผิดไว้เอง คนของจวนแม่ทัพก็หมดหนทางที่จะเอาเรื่องเฟิงรูซวงอีกอย่างเพราะถูกหลงกุ้ยเฟยหลอกเอาป้ายเลือดเหล็กไปจึงทำให้ชื่อเสียงของเฟิงหรูชิงที่ร่ำลือไปไม่ค่อยดีนักคนทั้งหลายยังรู้สึกดีกับเฟิงรูซวง จึงทำให้คนเหล่านี้คิดไปว่าเฟิงหรูซวงหวังดีคิดช่วยหน้าหลานไต้เอ๋อผู้หญิงคนนั้นไม่ทำลายไต้เอ๋อก็ดีเท่าไรแล้วมีหรือที่จะคิดหวังดีกับนางเจ้าหยางหลินเย่อิงรีบดึงตัวเจ้าหยาง นางแหงนหน้ามองดูเฟิงหรูชิงองค์หญิงเพคะเจ้าหยางก็แค่หวังดีหากเขาพูดอะไรผิดไปขอองค์หญิงได้โปรดอภัยด้วยเพคะเฟิงหรูชิงเลิกขมวดคิ้วนางพูดด้วยรอยยิ้มพวกเจ้ารู้จักทรงลู่หิมะหรือไม่ทรงลู่หิมะ เป็นสายพันธุ์หนึ่งของทรงลู่เพราะมันหน้าตาเหมือนเกล็ดหิมะจึงถูกเรียกว่าทรงลู่หิมะมันเติบโตในเขตตอนเหนือสุดเท่านั้นแต่ว่าร้านขายยาทั่วไปก็พอหาซื้อได้พวกเจ้าให้หอแห่งแรกเอาทรงลู่หิมะต้มกับขาหมู แล้วใส่หุยเซียงย่าทรงลู่สมขมต้มหนึ่งชั่วยำจากนั้นลองกินดูอาหารบำรุงสุขภาพชนิดนี้นางปรับมาจากสูตรอาหารบำรุงสุขภาพวิเศษถึงอย่างไรอาหารบำรุงสุขภาพวิเศษก็มีฤทธิ์รักษาอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อกินเข้าไปรอยผลเป็นของนางต้องหายเป็นปลิดทิ้งเช่นเดียวกันที่ต้องใช้คือทรงลู่ยาวิเศษระดับ3ต่างหากแม้จะเป็นยาวิเศษคนละตัวแต่มันก็ช่วยลบเลือนรอยแผลเป็นได้อย่างค่อยเป็นค่อยไป ยาวิเศษทุกชนิดล้วนมีพลังวิเศษและช่วยฟื้นฟูร่างกายที่สึกหรอเพียงแค่เห็นผลช้ามากต้องกินต่อเนื่องเป็นเวลานานแน่นอนว่าถึงแม้อาหารบำรุงสุขภาพทั่วไปจะเห็นผลช้าแต่เมื่อกินต่อเนื่องเป็นเวลานาน ก็ย่อมเห็นผลโดยทั่วไปกินต่อเนื่อง3วันก็เริ่มมองเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าจะให้หายเป็นปลิดทิ้งเกรงว่าอย่างน้อยคงต้องใช้เวลาครึ่งปีนี่คือความแตกต่างระหว่างยาวิเศษกับยาธรรมดาสามัญ หากจะทำยาธรรมดาสามัญให้กลายเป็นยาวิเศษก็ต้องใช้เวลาปลูกที่ยาวนานและพลังวิเศษที่เข้มข้นถ้าไม่มีวิธีการพิเศษแบบเฟิงหรูชิงก็คงเป็นไปได้ยากตอนที่60หมักเหล้าวิเศษ1สีหน้าของพวกเจ้าหยางดูประหลาดใจ เฟิงหรูชิงจะหวังดีช่วยพวกเขาขนาดนี้เชียวหรือไม่แน่ว่านางอาจจงใจใช้ตำรับอาหารนี้ไปทำร้ายหน้าหลานใต้เอ๋อก็ได้แน่นอนเมื่อเฟิงหรูชิงพูดจบนางก็เดินออกไป ปล่อยคนพวกนั้นให้มองดูนางเดินลับตาไปอย่างเหม่อลอยข้ารู้สึกว่าองค์หญิงดูแตกต่างไปนะมู่ชิงเอ๋อขมวดคิ้วพูดงึมงำกับตัวเองเฟิงหรูชิงที่ผ่านมาถ้าได้ยินพวกเขาพูดนินทาลับหลังต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไม่มีทางมาดีเหมือนวันนี้แน่ทุกคนต่างเงียบคนที่อยู่ที่นี่ล้วนเป็นลูกหลานขุนนางเคยเจรจาปราศัยกับเฟิงหรูชิงมาไม่น้อยอันธพาลผู้นี้เมื่อก่อนเป็นอย่างไรมีหรือที่พวกเขาจะไม่รู้แต่ว่านางในวันนี้ดูเหมือนจะสูญสิ้นพลังชั่วร้ายไป ทำให้พวกเขาไม่รู้สึกรังเกียจเหมือนแต่ก่อนวิธีการที่องค์หญิงบอกพวกเราลองดูสักหน่อยหรือไม่ชินเย่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถามออกมาเจ้าหยางส่ายหัวแล้วพูดว่าต่อให้นางเปลี่ยนไปแล้วอย่างไร นางก็ยังเป็นคนไม่เอาไหนเหมือนเดิมไม่มีทางรักษาหน้าหลานใต้เอ๋อได้จริงหรอกพวกเราทำตามเฟิงหรูซวงจะเข้าท่ามากกว่าแต่ก่อนเฟิงหรูชิงทำเรื่องชั่วๆไว้มากเกินไป เวลาแค่ครู่เดียวไม่มีทางที่เขาจะเชื่อใจนางได้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเฟิงหรูซวงที่ทำให้พวกเขารู้สึกดีมาตลอดดูน่าเชื่อถือกว่าเมื่อออกจากหอแห่งแรกมาเฟิงหรูชิงก็กลับไปที่จวนองค์หญิง ยาวิเศษที่นางปลูกไว้พอเก็บเกี่ยวได้แล้วตอนนี้นำมาหมักเป็นเหล้าวิเศษได้เมื่อเตรียมการหมักเหล้าวิเศษเสร็จเรียบร้อยนางก็เอาไหเหล้าเก็บไว้ในห้องใต้ดินนางเช็ดเหงื่อบนหน้าผากแล้วยิ้มเบิกบานรอราวๆครึ่งเดือนเหล้าวิเศษก็คงได้ที่ถึงเวลานั้นข้าคงมีข้ออ้างไปเยี่ยมเยียนจวนแม่ทัพสักทีพอนึกถึงปัญหาต่างๆที่องค์หญิงคนเดิมทิ้งไว้ให้นางเฟิงหรูชิงก็ถอนหายใจยังดีที่กัวซือไม่ได้รังเกียจอะไรนาง มิฉะนั้นนางคงหมดสิทธิ์ไปที่ป่าไผ่ทิศใต้อีกถ้าเข้าไปที่ป่าไผ่ทิศใต้ไม่ได้แล้วจะนอนกับเขาได้อย่างไรจะว่าไปข้าต้องขอบคุณหลงกุ้ยเฟยถ้าไม่เป็นเพราะนางขู่เฟิงหรูชิงคนก่อนไว้ นางคงไม่เดินก้มหน้าเวลาเห็นกัวซือถ้านางได้เห็นความงดงามของกัวซือไม่แน่ว่าอาจหิวกระหายจนเข้าไปตักคลุกกินก็ได้เฟิงหรูชิงหยีตาถ้าถึงเวลานางคงต้องขอบคุณหลงกุ้ยเฟยสักหน่อยแล้ว แต่กัวซือไปตั้งหลายวันแล้วไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไรนางคิดถึงกัวซือเหลือเกินจะทำอย่างไรดีในตาของเฟิงหรูชิงมีประกายจู่ๆนางก็ยิ้มแล้วใช้มือลูบคางไม่ได้เจอกัวซือ ไปคุยเล่นกับเจ้างูน้อยก็ไม่เลวข้าไม่ได้เข้าวังมาหลายวันแล้วกัวซือไม่ได้อยู่ที่ป่าไผ่ทิศใต้เจ้างูน้อยต้องเบื่อแน่มันต้องคิดถึงข้าแน่นอนป่าไผ่ทิศใต้ งูเขียวตัวหนึ่งซึ่งกำลังแช่อยู่ในสระน้ำจามไม่หยุดมันรู้สึกเสียวสันหลังราวกับมีคนกำลังพูดถึงมัน ในระหว่างที่ชิงจูกำลังสงสัยหาคำตอบไม่ได้ ภาพกายของคนอ้วนก็สะท้อนเข้าไปในดวงตาของมัน มันตกใจเสียจนเกือบกระโดดขึ้นมาจากสนาม ในตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดผวา ผู้หญิงคนนี้มาได้อย่างไรช่วยด้วย ชิงจูตกใจเสียจนอยากมุดเข้าไปอยู่ในดินแล้วไม่โผล่ออกมาอีก แต่ดินที่นี่มันแข็งเกินไปไม่มีทางมุดเข้าไปได้ เจ้างูน้อยข้าเพิ่งเคยรู้ว่าที่แท้เวลาเจ้าเจอข้าจะตื่นเต้นขนาดนี้ ตื่นเต้นจนเอาหัวไปกระแทกพื้น ตื่นเต้นหรือมันตื่นเต้นที่ไหนกันล่ะ ชิงจูตัวสั่นไปทั้งตัวมันกลัวเสียจนเกือบจะร้องไห้